รู้ไหมคะว่าการระดมทุนเนี่ยต่างจากการกู้เงินธนาคารอย่างไร คลิปนี้ไปฟังกันเลยค่ะ ปกตินะคะเรารู้อยู่แล้วเวลาเราจะทำธุรกิจ หรือว่าเราอยากขยายธุรกิจ เราก็ต้องนำเสนอโปรเจกต์ที่เราจะสร้างเนี่ยให้กับธนาคาร แล้วธนาคารก็จะมาวิเคราะห์ว่าโปรเจกต์เราเป็นไปได้แค่ไหน แต่ว่าการที่จะยื่นเรื่องเข้าสู่ธนาคารเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะ บางทีเนี่ยไปแล้วจ้าโปรเจกต์กำลังจะซื้อที่ดินจากกำลังจะขึ้นโครงการจากปรากฏว่าธนาคารพิจารณาเกิน 90 วันเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว ข้อแตกต่างของการระดมทุนกับการกู้ธนาคารเนี่ยมันก็อยู่ที่ระยะเวลานะอันดับแรกระดมทุนเนี่ยอาจจะได้ไวกว่า ระดมช็อตที่ 1 ซื้อที่ดินให้ได้ก่อนไหมก่อนที่โปรเจกต์จะไปต่อ ถ้าโปรเจกต์ทุกอย่างตัวเลขทำหมดแล้วที่ดินดันราคาถูกมากๆ แต่ไม่สามารถรอให้ธนาคารอนุมัติได้ เราระดมทุนมาซื้อที่ดินก่อน พอได้ที่ดินเสร็จค่อยเอาที่ดินนั้นนะคะให้ธนาคารพิจารณาอนุมัติให้เรา step ที่ 2 ก็ยังได้ แต่ถ้ากรณี step ธนาคารมันยังช้าอยู่อีกทำยังไง จะบอกว่ามีนักลงทุนนอกตลาดนะคะ ที่เป็นนักลงทุนอิสระเขาอยากจะหาโปรเจกต์ดีๆน่าลงทุน เพราะฉะนั้นวันนี้การระดมทุนจึงเป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วที่สุดแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยสำหรับใครที่มีโปรเจกต์ดีๆ อยากหาเงินลงทุนเพิ่ม ส่งโปรเจกต์ทักโทรถามมาคุยกันได้นะ เพราะว่าพัดรับเป็นที่ปรึกษาการระดมทุนเผื่อว่ามีโปรเจกต์ดีๆให้กับประเทศเรานะ รีบๆมาปรึกษากันนะคะ